แต่รู้สึกว่าเวลาเราอยู่แล้วเราสบายใจครับอันนั้นคือหลักฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด อ่าผมผมมองแค่นั้น
เมียดูเมียมีฮวงจุ้ยไหมเมียดูโหงวเฮ้งดูเมีย
<laughs>
เลือกยังไงเลือกยังไง
ได้ดูดวงไหมจะจะต้องเปลี่ยนเมียไหม
ถ้าเปลี่ยนผมน่าจะน่าจะไปฮวงซุยมากไปฮวงซุยมากกว่า แต่ว่าราคา
มีตัวไหนแพงๆไหม
ราคามันไม่ได้แพงมากครับ
ที่บอกได้ที่บอกเมียได้
เขาไม่บอกเขาไม่บอกคุณหลอกฝันไปเถอะแม่
ก็ก็หลักแบบหลักพันหลักพันกลางๆ
อุ้ย
เอ้ยมันจะ
อ่า
ถ้า
ทำไมชื่อได้ถูกจัง
มาถามทางนี้ว่าหลักพันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เออ เห็นซื้ออะไรเข้าบ้านแล้วเห็นแกะสลากออกหมดเลยฉันไม่เคยเห็นราคาเลยสักอย่างเลย กินตับเปล่ากินตับเปล่า
อ่ะ กินตับกินตับกินตับหน่อยชอบมาก
อยากกินตับไหม เหรอ
ตับแบบไม่สุกด้วยนะ
โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ
รอกี่นาที
รอสองสามปี
โอ้โห